ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีว่านชนิดหนึ่งไว้ใช้กันผีปอบและถอนผีปอบได้ นี่คือเรื่องราวของอาจารย์ทันใจจิตสัมผัสพิเศษ มือปราบผีปอบที่หากปอบมาสิงร่างใคร แล้วผ่านมาแม้แต่รั้วบ้านก็ยังหนีกระเจิงครับ ผมได้ดูรายการเรื่องนี้ต้องรู้ทางช่อง @tamroy_studio ในแอปแดงนะครับ เทปนี้ถึงกับขนลุกเลยครับ เพราะว่ารายการเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ทันใจจิตสัมผัสพิเศษ อาจารย์เนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ผู้ที่ไม่ใช่แค่มีฝีมือในการปราบผีปอบเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการรู้เรื่องของจิตสัมผัส บอกเรื่องราวของคนคนหนึ่งได้ โดยไม่ต้องถามชื่อหรือวันเดือนปีเกิด ซึ่งก็พีคตั้งแต่เริ่มต้นรายการครับ เพราะอาจารย์ทันใจได้พาไปดูว่านไล่ปอบที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ที่มีความเชื่อว่าว่านชนิดนี้สามารถกันและไล่ผีปอบให้กระเจิงไม่กล้าเข้าใกล้บ้านได้ แต่ก็ต้องรู้วิธีในการใช้คาถาที่ถูกต้อง จากนั้นก็นำว่านนี้ไปจี้คนที่ถูกปอบเข้า จะร้องทรมานจนอยู่ไม่ได้ บอกเลยว่าใครอยากรู้ว่าว่านอะไร ทำไมปอบถึงกลัว ต้องดูคลิปนี้ครับ แล้วอาจารย์ทันใจคือใคร ทำไมถึงนั่งปลุกเสกกับพระดังๆ ทั้งหลวงปู่ศิลา หลวงพ่อพัฒน์ นี่คือชีวิตคนที่เกะกะเกเร จนมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้กลับใจ และร่ำเรียนวิชาด้านไสยศาสตร์จนมีความชำนาญ บวกกับคนที่มีสัมผัสพิเศษอยู่แล้ว จนนำไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขมังเวท ที่เป็นที่รู้จักและที่พึ่งพายามทุกข์ยากของชาวบ้าน ที่หากใครโดนคุณไสยหรือมีทุกข์จากเรื่องต่างๆ บางคนตกอับไม่มีหนทางทำมาหากิน ก็ได้อาจารย์ชี้แนะแนวทางจนกลับมารวย บางคนถูกหวยถึง 10 งวดติด อยากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้ครับ รายการเรื่องนี้ต้องรู้ EP 105 จิตสัมผัสพิเศษ ปอบหนีกระเจิง ในแอปแดงครับ